สวัสดีครับ วันนี้มาติดโซลาร์เซลล์ บ้าบ้านหยังก่อนเฮ้อ
บ้านโน้นบ้านโน้นสำราญละติดแต่
อ่ามาติดอยู่บ้านโนนสำราญ ตำบลนากอก อำเภอศรีบุญเรือง สามแผงโมโน สามร้อยแปดสิบห้าวัตต์ ดีดีปั๊มหนึ่งแรง ท่อน้ำออกสองนิ้ว
ของวางของวางผมให้
ตอนนี้เลาะๆเที่ยง
อันนี้ก็อันนี้ของผมครับ
แดดบ่มี
ที่ของพ่อมันที่มันตัดได้ที่ที่
ของหอว่าแม่นของหอเฮาเรียนนี่แหมของเก่าแหม
เฮ้ย
ของผม
ฮะ
สี่ร้อยวัตต์ แดดบ่แห้ง
เจ้าได้เอามา
พอได้มาว่าเจ้า
วนได้
ของพ่อ
อันมันไม่ว่ามันถิ่มใส่กล่องแหมของหมวดสร้างแหม
ร้อยวน
คือจังถิ่มคืนแล้วหั่นดอก
สองพันรอบ
คือเห็นเอาคืนแล้วหั่นดอก มองมัน
ของน้อยอยู่ตะกร้าเลย
แม่น
ของมาตัวเดียวแล้วแม่นปะ
เออเห็นเอาคืนใส่กล่องไว้ล่ะใส่กะลัง
มีแต่ขี้ฟ้าครับ มีแดดเลย น้ำไหล น้ำไหลประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของท่อสองนิ้ว ไม่มีแดด
เดือดร้อน
แดดอ่อน
ถ่ายตอนแดดโพอะไรที่โพแล้วนี่ ถ่ายขี้ตายเพิ่นเบิ่งพร้อม
ขี้ฟ้าไหลมื้อนี้
แป๊บเดียวน้ำใส่แล้ว
สีฟ้ามื้อนี้สีฟ้าหลาย
ฟ้าไหล
ที่สาไหลเพิ่งพอ
น้ำจะไหล
แถวนี้ท่วมด้วยแถวนี้
พอ
พอจกสาหน่อยแค่นี้ แล้วเก็บน้ำว่าอยู่ จกสาจกสาหน่อยแล้วปั้นขอบขึ้นครับแล้วนี่ค่อยปล่อยจากสาวไปเท่านี้
สนใจติดต่อ เบอร์ศูนย์แปดสี่ สี่สองแปด เจ็ดศูนย์สามแปดครับ
สองหมื่นสี่เนาะ